สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ โดยจะเป็นหมวกชินนามอนนะคะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะจะมีชื่อว่า My Hello Kitty Cafe ค่ะ เดี๋ยวจะไปลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วนะคะ หากว่าเวลของเราเนี่ยครบ สามสิบห้า แล้วนะคะ เราก็จะได้รับแบชแบบนี้ค่ะ พร้อมกับของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ ในการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะเป็นของฟรีจำกัดเวลาค่ะ เราสามารถรับได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปีนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาเล่นนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางเกมนะคะเขาจะมีไกด์ให้เราด้วยค่ะ ทุกคนก็ทำตามไกด์ไปได้เลยนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมทำร้านอาหารค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคน ใช้เวลาเล่นหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนเราก็จะได้เวล สามสิบห้า ค่ะ พร้อมกับของฟรีชิ้นนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านของเรานะคะ ทุกคน เมื่อเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีแบบให้เราทำขนมนะคะ ทุกคน แล้วก็เสิร์ฟขนมด้วยค่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนะคะ ทุกคน หากว่าเราไม่อยากเล่นเองนะคะ ทุกคนสามารถจ้างพนักงานได้ด้วยค่ะ การจ้างพนักงานนะคะทุกคนก็เพียงแค่ออกจากร้านมาค่ะ แล้วก็วิ่งมาที่ตู้นี้นะคะ ทุกคน เราสามารถเอาบัตรนะคะ มากดสุ่มพนักงานได้ด้วยค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยินดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย